ระวังหัวใจวายนะดูอ่ะ
เตือนแล้วนะ
กับร้องเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้พี่พี่มิวฟังหน่อย
ไหนลองให้ฟังหน่อย
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ได้ปิด
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะไง
พอร้องอย่าง
สุ่มไลฟ์กับแฟนคลับหน่อย พี่มิวเอาเปล่า พี่มิวครับ เอาปะครับพี่
เฮ้ยลองขากางเกงนั่งดี
อยู่ไหนอะเธอ
ๆอยู่ที่รับ
จ้ะ
เห็นแล้วครับ
เออทำงานอยู่ป่ะช่วงนี้
ทำทำทำแต่เขาให้ work from home อยู่บ้านเป็นเดือนนะแก
อยู่เหมือนกันนะนี่ก็อยู่บ้านเป็นเดือน
มึงอยู่ด้วยกันจ้ะ
อ๋อเหรอ
อยู่ด้วยกันเป็นเดือนเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราอะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ ได้ได้เออเออเออ แล้ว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 นี่ทำยังไงทำแล้วอยู่ด้วยกันไม่แบบไม่ใส่มุงใส่แมสหน่อยเหรอ
ก็ปกติอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วนะ
โอเค โอ้ยกูไปกินข้าวแล้วนะ
เดี๋ยวพี่
ไปเจอกันเถอะ
เจอกัน
เมื่อคืนนี้เป็นอะไรกันเหรอ ขำมาก
เมื่อคืนนี้ผมผมเตะบอลมา
คนนี้เลยคนนี้เลย
เออ
ทำมาเนียนไม่รู้เรื่อง
ผมเตะบอลมา
อะไรแต่เราคุยกันตั้งแต่ตอนตอนเราเตะบอลอยู่แล้วไหม แล้วไปลงทวิตว่าไม่รู้เรื่องได้ยังไง
รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็พี่ไม่ได้บอกว่าพี่งอนผมเรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่องอะไร เดี๋ยวมาเราคุยกันก่อนหน้านั้นแหละถ้าเราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วไง
เอาหรือไม่จริง ก็พี่ไม่ได้บอกว่าพี่งอนเรื่องนั้น
นี่นี่อยู่ด้วยอ่ะเนี่ย
นะผมผิดอะไร
อะไร
เนี่ยผมผิดอะไร
เราไม่คุยเรื่องนั้นแหละโอเคไหม
ก็เขาไม่บอกเขาไม่บอกอ่ะ
อะไร เราไม่คุยเรื่องนั้นแหละ โอเคไหม
ข้ามไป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 เดี๋ยวตีกันข้ามไป
เราสิมีคนมาแล้วเล่าสิ ดิจิตอลซิงเกิล
จะบอกว่าเมื่อคืนตอนเห็นพี่มิวเห็นพี่มิวทวีตอะ
อืม
ตกใจมากเลยนะเว้ยตกใจแบบว่าโทรหาตีไม้เลยเห็นตีไม้มัน mention หาพี่ว่าตีไม้ตีไม้พี่มิวเป็นอะไรวะ
ใช่
มีคนบอกว่าให้พี่รักขยี้ไม่เป็น